วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาดูร้านมูจิที่ญี่ปุ่นกันนะคะ หน้ากลมหน้าสามเหลี่ยม แสง blue light ได้ 25% แล้วก็ UV cut ได้ 400 นะคะ เป็นโซนที่ลดราคาของแบรนด์มูจินะ ป้ายเซลล์นะคะนี้เหลือตัวละ 150 บาท ชาวคอนโดมิเนียมนะ ไม่มีที่เก็บเก็บมันแค่นี้เองอะ1คืบเองแล้วก็เกี่ยวบนโต๊ะแล้วกระเป๋าเรามาห้อยตรงนี้ เป็นผ้าเช็ดแว่นนะ อันนี้ใช้เช็ดโทรศัพท์ได้ เช็ดจอคอมได้ ที่เก็บสายไฟนะ ใครเป็นแฟน Squid Game นี่ดีไซน์นี้นะคะทุกคน แปรงอันนี้นะคะเขาไว้ทำความสะอาดฝา Trumble นะ สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บสตมาลาอบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมา ดูร้านมูจิที่ญี่ปุ่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามสาวแซ่บไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราเข้ามาเราก็จะเจอกับโซนขนมนะ อันนี้เป็นโซนที่เขาจัดรายการเนาะก็ห่อหนึ่ง100 เยนนะคะ หรือ 30 บาทก็จะเป็นเวเฟอร์แบบนี้เด้อขนมของมูจิอ่ะอร่อยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นเน้นสี earth tone นะทุกคนก็ขาวเทาดำน้ำตาลนะคะ เสื้อผ้าก็เนื้อผ้าใส่สบายมาก นี่เขาก็จะมีไซส์แบบ XS ถึง S นะ อันนี้แบบสาวแซ่บปวดใจมาก <laughs> เพราะว่าไม่ได้ใส่ไซส์นี้นานแล้วนะคะ อันนี้ก็ตัวละประมาณ 990 เยนนะคะ จะว่าไปตอนนี้นะ เราก็สามารถหาซื้อแบรนด์มูจิได้ง่ายๆนะ เพราะว่าที่เมืองไทยก็มีแล้ว แต่ว่าไหนๆมาแล้ว วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมกันหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธีมช่วงฤดูร้อนเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็นเสื้อคาร์ดิแกนนะคะ ก็น่าจะใส่ช่วงนี้กำลังดีนะ กันแดดได้ เขาบอกว่าเป็น organic cotton แหละทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนแว่นตานะคะ เป็นชาร์ตที่เขาเอามาแสดงเนาะ อันนี้ก็คือรูปหน้าของคนเรานะ หน้ากลมหน้าสามเหลี่ยม หน้าสี่เหลี่ยม หน้า รูปไข่นะคะ เขาก็จะมีทรงแว่นนะ ไอ้ที่วงกลม2อันนี้ก็คือแบบเหมาะสมมากแนะนำนะคะ ก็ราคา 1,490 เยน สาวแซ่บก็เพิ่งเห็นนะว่าอันนี้แบบเป็นลายสินค้าใหม่ของมูจิเนาะ แล้วก็ที่ซองเขานะคะ เขาก็จะมีบอกด้วยอย่างอันเนี้ยตัดแสง blue light ได้ 25% แล้วก็ UV cut ได้ 400 นะคะ ก็คือเป็นแว่นกันแดดแหละ แล้วก็ใช้ทำคอมได้ มันจะมีความ blue light นิดนึง ราคา 1,490 เยนนี่ก็ประมาณ 300-400 บาทนะคะ มีหลากหลายดีไซน์ นี่อันนี้เป็นแว่นกันแดดเด้อ ดีงามมากมาย เราก็จะพ่ายแพ้กับป้ายเซลล์นะคะ นี้เหลือตัวละ 500 เยน หรือประมาณ 150 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเสื้อยืดนะคะ คอวีแบบนี้ อันนี้ใส่สบายมาก เหลือตัวละ 500 เยน ถูกมากทุกคน ผ้าเป็นแบบคอตตอนนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาที่ขายดีก็คือเป็นเสื้อลายขวางนะคะ อันนี้เป็นคอกลมนะ ส่วนนี้เป็นคอวีราคาเท่ากัน 500 เยนนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ 790 เยนนะ เนื้อผ้าต่างกันไหมว่า อันนี้เป็นแบบคอกลมนะ ก็ลดราคา 790 เยนนะคะ ก็ประมาณ 200 กว่าบาท ช่วงฤดูร้อนนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีการลดราคานะคะ อย่างเนี้ยค่ะ โซนนี้ก็เป็นโซนที่ลดราคาของแบรนด์มูจินะ เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาน่ารักมากเลยนะคะ อย่าง 790 เยนนี้ก็ตกตัวละประมาณ 200 นิดๆนะคะ ตัวคาร์ดิแกนนี่ก็ประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ เผื่อว่าใครเป็นแบรนด์มูจินะ แล้วมาญี่ปุ่นในช่วงฤดูร้อนเนี่ย เราก็จะได้ไอเทมเหล่านี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะ ก็สามารถนำกลับไปใช้ที่ประเทศไทยได้ค่ะ สายหมอนสายคอเคล็ดแล้วก็สายเดินทางนะคะ ไอเทมนี้ก็คือเป็นที่รองคอนะคะ ก็ราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคา 2,990 เยนนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบนี้นะทุกคน ก็คือ มันสามารถพับได้เล็กขนาดนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าถ้ากางออกมาแล้วมันจะมีรูปลักษณะแบบไหนอะ อันนี้เป็นแบบโร อันนี้พับง่าย เดินทางง่ายนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบพับเก็บไม่ได้ เราต้องคล้องกันไปอย่างนี้เลย อันนี้ก็ 1,490 เยนนะคะ อย่างตัวล่างตัวเนี้ยก็ลดอีก 30% นะ อันนี้ก็เป็นขวัญใจชาวเดินทางนะคะ อันนี้เป็นรองเท้า slipper นะคะ คู่ละ 890 เยนก็ประมาณเท่าไหร่อะ 200 กว่าบาทนะ จริงๆ ถ้าไม่ซีเรียสว่าต้องเป็นมูจิสาวแซ่บแนะนำร้าน100 เยนนะ บางทีแบบมันเปิดก็ทิ้งได้เลย ส่วนอันนี้ก็เป็นโซนกระเป๋าเดินทางนะคะ อันนี้ดีมากเป็นแบบพับนะคะ ขวัญใจของชาวคอนโดมิเนียมนะ ไม่มีที่เก็บ อันนี้ก็ลดราคาเหลือ 6,990 เยน เพราะว่ามันขยายได้ แล้วเวลาเก็บมันแค่นี้เองอะ 1 คืบเอง เอาไปซ่อนไว้ใต้เตียงได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋า tote bag หรือว่า eco bag เนี่ยแหละ เหมาะมากสำหรับการเดินทางนะคะ อันนี้น่าจะเป็นใบใหญ่ แล้วก็มีพวกสายลับอะไรเงี้ยนะ กระเป๋าเดินทางมูจิก็ดีนะคะ เขาก็มีไซส์จิ๋วๆแบบนี้นะ ทุกคน 4 ล้อ ใช้งานได้ดีงามค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่สาวแซ่บชอบมากๆนะคะ เขาก็เป็นอุปกรณ์พวกกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยทั้งหลายนะ เวลาเราเดินทางอ่ะช่วยได้ดีมากๆ ส่วนนี้ก็เป็นตัวแขวนนะคะ อย่างสมมติเราไปรับประทานอาหารใช่ไหมบนโต๊ะเขาไม่มีที่วางกระเป๋าเนาะ เราก็เกี่ยวบนโต๊ะแล้วกระเป๋าเรามาห้อยตรงนี้นะคะ ก็อันนึงราคาน่ารักมากเลย ก็อยู่ที่เริ่มต้น 390 เยนนะคะ หรือประมาณเท่าไหร่อ่ะ100 บาทนะคะ 100 บาท ส่วนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าย่อยๆนะคะ บางทีเราเอาไว้เก็บใบเสร็จ เก็บเงิน เก็บของกระจุกกระจิกแบบบางคนเดินทางก็ไม่อยากเอากระเป๋าตังค์ใบใหญ่ไปเนาะ ก็พกแบบนี้ง่ายๆ แล้วก็เกี่ยวกับตัวห้อยหรือว่าอะไรนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นกระเป๋าช่วยจัดระเบียบนะคะ ตัวนี้สาวแซ่บก็ใช้อยู่ อันนี้รีวิวให้แบบไม่ต้องจ้างเลยนะคะ เพราะว่าใช้เองจริงๆ ใบหนึ่งประมาณ 300 บาท ก็มีหลากหลายไซส์ ตัวนี้ดีงามมาก ทำให้เวลาเราแพ็คกระเป๋าอ่ะ มันแพ็คเป็นระเบียบ แล้วก็หาของได้ง่ายนะคะ คนที่เดินทางบ่อยๆ แนะนำว่าควรมี ก็มาดูโซนนี้ อันนี้น่าจะเป็นไอเทมใหม่หรือเปล่า อันนี้เป็นที่เก็บรองเท้านะคะ sneaker อย่างบางคนซื้อ sneaker ราคาแพงๆมาเนาะ เราก็ซื้อแบบนี้ไปเลย อันนี้ราคาแรงนิดนึงนะคะ 4,990 เยนนะคะ เป็นถุงแบบนี้นะ เนี่ยเขาก็จะมีไซส์บอก มีไซส์ S ไซส์อะไรนะ โอ้แต่ว่าตาโตลด 50% เอ๊ะทำไมอันนี้ราคาถูกจัง อันนี้แค่ 1,490 เองอะ งงเหมือนกัน อ๋อ รู้แล้วสาวแซบดูผิด อันเนี้ยคือเป็นราคารองเท้าที่อยู่ข้างใน ส่วนถุงคลุมมันเนี่ย แค่นี้ค่ะ 1,490 เยนนะคะ ประมาณ 300 นิดๆ แล้วก็ลดไปอีก 50% อันนี้ถือว่าถูก ส่วนนี้ก็คือเป็นพวกกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยนะคะ ซึ่งสาวแซบก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็ใช้ด้วยเป็นอันนี้นะ ข้างในเราก็ใส่พวกเครื่องอาบน้ำนะคะ เวลาไปที่ห้องน้ำแล้วก็แขวนแบบนี้แล้วก็ใช้ได้เลย สำหรับอันนี้นะคะเป็นปลอกเขาเรียกอะไรหมอนปลอกคอนะที่มีซิป เพราะว่าในซิปเนี่ยก็คือจะเป็น hood นะคะ เอาไว้คลุมศีรษะเวลานอนแล้วก็ไม่ถูกรบกวน ใบหนึ่ง 1,990 เยนนะคะ หรือประมาณ 600 บาท คร่าวๆ ส่วนอันนี้ค่ะเป็น packaging นะคะ เอาไว้แบ่งพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งสาวแซ่บการันตีว่าดีมาก เพราะว่าส่วนตัวใช้อยู่ ก็คือซื้อไปแยกเนาะพวกแบบ ครีมอาบน้ำต่างๆ ส่วนตัวนี้นี่เป็นตัวปั๊มแล้วมีโฟมนะคะ ใครที่ใช้วิปโฟมเนาะเราก็ซื้อ refill แล้วก็มาใส่อันเนี้ยพกเดินทางได้เลย อันนี้เอาขึ้นเครื่องได้นะคะ เพราะว่าขวดหนึ่งแค่ 50 มล.เท่านั้น เขาก็จะมีแบบที่แบ่งพวกครีมต่างๆ พวก เจลอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่อยากเอากระปุกใหญ่ไปก็มาซื้อย่อยๆที่นี่นะ ซึ่งสาวแซ่บคิดว่าเขาทำออกมาดีไซน์เพื่อการใช้งานจริงๆนะ เนี่ยหลายๆไอเทมแบบน่าซื้อน่าใช้นะคะ เหมาะสำหรับชาวเดินทาง แล้วก็ด้านบนก็เป็นพวก เวทชีตต่างๆนะคะ ก็มีแบบชีตกันยุงอะไรเงี้ยด้วยนะ แต่ชีตกันยุงยังไม่เคยใช้นะ ใครใช้ก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะที่สาวแซ่บ ใช้งานจริงนะ อย่างพวกเนี้ยสาวแซ่บก็ซื้อเป็นกระเป๋าเอาไว้ใส่พวกไมโครโฟน ใส่กล้องนะคะ กล้อง GoPro บางทีเขาให้กระเป๋ามามันหนา สาวแซ่บก็จะซื้อแบบเนี้ยไปใส่นะคะ หรือว่าเครื่องสำอางเองก็เนี่ยค่ะ ก็ซื้อกระเป๋าแบบนี้สำหรับใครที่เป็นแบบเจ้าสมบัตินะ แล้วอยากจัดระเบียบก็แนะนำค่ะ ที่เมืองไทยก็น่าจะมีนะ แต่ถ้าไม่มีก็มาเที่ยวญี่ปุ่นก็แวะมาช็อปกันนะคะ โซนนี้นะคะก็เป็นโซนครีมกันแดดนะคะ เนื้อน้ำนมของมูจิ ซึ่งเขาก็มีจำหน่ายด้วย ไซส์เล็กอยู่ที่ 590 เยนนะคะ ไซส์ใหญ่150 มล.ก็อยู่ที่ 890 เยนนะคะ 590 เยนก็ประมาณ 100 กว่าบาท 180 กว่าบาทนะ ไซส์ใหญ่ก็อยู่ที่ 270 นะคะ อันนี้ราคาคร่าวๆนะ สาวแซ่บตีกลมๆ เพราะว่าถ้าค่าเงินเยนถูกก็จะถูกกว่านี้นะคะ สาวแซ่บคิดที่ 30 บาทเนาะต่อ 100 เยนแล้วก็มาดูอันนี้เป็นไอเทมที่ชนะใจตลอดกาลนะคะ ที่สาวแซ่บซื้ออยู่ตลอดก็คือเป็นผ้าเช็ดแว่นนะ อันนี้ใช้เช็ดโทรศัพท์ได้ เช็ดจอคอมได้ เช็ดเลนส์กล้องได้สะอาดวิบวับนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาขายเท่าไหร่เนาะ80 เยนนะคะ ก็ประมาณ 20 กว่าบาท แล้วก็อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ทั้งหลายนะคะ เป็น Face Lotion Sheet อะไรอย่างเงี้ย ที่มาร์กหน้า ที่มาร์กตา แบบเรามีโลชั่นดีๆ มีครีมดีๆนะคะ เราก็ซื้อพวกนี้ไปใช้ได้ดีงามมากมาย ส่วนนี้ก็เป็นผ้าเช็ดแว่น แล้วเขาก็จะมีเป็นพวกแปรงทั้งหลายนะ จะสังเกตว่า packaging เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่เนาะ เป็นแบบกระดาษรักโลกนะคะ อันนี้เป็น cleansing cotton bud นะคะ ก็คือเป็น cotton bud ที่เอาไว้แบบ เช็ดพวกอายไลเนอร์เลอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาซื้อพวกนี้ แล้วก็อันนี้นี่ อันนี้แนะนำ เป็นที่ล้างเล็บนะคะ เป็นแบบชีส ดีมากเลยอะตัวเนี้ยสาวแซ่บซื้อเอาไว้เวลาเดินทางนะคะ เราไม่ต้องพกเป็นขวดนะก็ซื้อแบบเนี้ย คนที่ชอบทาเล็บนะคะ ที่ไม่ได้ต่อเล็บนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ทั้งหลายนะคะ มีแหนบด้วย โอ้ แล้วก็อันนี้ดีมาก spatula สำหรับสาวที่ชอบใช้ลิปสติก แล้วก็ผสมสีเองนะคะ สาวแซ่บแนะนำตัวนี้ดีงามมากๆค่ะ อันนึงก็ประมาณ 80-90 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีอุปกรณ์เพียบเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แต่งหน้านะคะ มีเครื่องสำอางด้วยนะของมูจิ ตรงนี้ก็เป็นโซนบริเวณ cosmetic นะคะ เครื่องสำอาง เนื่องจากช่วงโควิดเนาะ เราก็ไม่สามารถลองได้นะคะ แล้วก็สินค้าก็จะอยู่ในลิ้นชักนะ ให้เราเลือกหยิบเอาเอง ก็ถ้าใครเคยใช้นะ ก็จะรู้ว่าของมูจิเขาก็คุณภาพดีเหมือนกันนะ ส่วนตัวสาวแซ่บอะเคยใช้ blush on เขา แล้วก็เคยใช้แป้งฝุ่นนะคะ ราคาก็น่ารักทุกคน อันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดนะคะ เอามาให้ดูคร่าวๆเด้อ ตรงโซนนี้นะคะก็เป็นสินค้าไอเดียนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จัดเก็บสิ่งของต่างๆนะคะ รวมถึงเครื่องเขียน stationery น่ารักน่ารักนะ ใครที่เป็นแฟนมูจิก็จะรู้ดีอยู่แล้ว อย่างอันนี้นะ เป็นกบเหลาดินสอใช่ไหม อันละ100 เยน พอเหลาเสร็จเขาก็เก็บไส้เขาเรียกอะไร ขี้ดินสอหรือเปล่า ไว้อยู่อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยนะคะ ก็ตัวไม้ที่เหลาออกมันก็ไม่เป็นขยะนะคะ อันนี้ก็เป็นแม็ก เป็นหมุด เป็น อันนี้ก็เป็นไอเดียดี เป็นที่เขาเรียกอะไรอะ ที่เย็บกระดาษนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นแบบสินค้าไอเดียดีๆนะคะ ใครที่ชอบ นี่แล้วสาวแซ่บก็ชอบอันนี้ ที่เก็บสายไฟนะ แค่190 เยนเองอะ ประมาณ 50-60 บาทนะคะ ก็อันนี้ที่ทำลายเอกสาร น่ารักมากเลยทุกคน สายขีดเขียนต้องไม่พลาดค่ะ กับดินสอปากกาสีๆนะ ซึ่งใช้ดีมากๆ แล้วก็ราคาน่ารักมากๆด้วย ส่วนตัวสาวแซ่บชอบใช้ปากกาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปากกาเจลของเขา ที่ ได้รับความนิยมสีสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่สาวแซ่บชอบมากๆนะคะ ก็เป็นรองเท้านะ ที่วันนี้สาวแซ่บก็ใส่มานะ เป็นรองเท้าที่กันละอองน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เดินไม่เมื่อยค่ะทุกคน ตอนนี้เขาก็มีลดราคาอยู่นะ เหลือคู่ละ 1,990 เองนะ sneaker ส่วนนี้ก็เป็นพวกคัชชูนะคะ รองเท้าเหล่านี้ก็ใส่สบายมาก ใครเป็นแฟน Squid Game นี่ ดีไซน์นี้นะคะทุกคน อันนี้ราคาเขาไม่ได้ลดนะ 2,990 นะคะ ส่วนรองเท้าที่สาวแซ่บชอบมากปลื้มมากก็คือรุ่นนี้นะคะ มีหลายสีเลย เนี่ยค่ะ คู่ละ 2,990 เยนนะคะ ถ้าแบบโดนละอองฝนนิดๆเนี่ยก็ไม่เป็นอะไร อย่างคู่เนี้ยที่สาวแซ่บใส่ก็ ลุยน้ำลุยฝนมากเลยนะ เคลอะนิดนึง แต่ว่าโอเคอยู่ อันนี้ก็เป็นชุดยูกาตะนะคะ ชุดหน้าร้อนของคุณผู้ชายนะ ซึ่งขายดีมากในช่วงหน้าร้อนญี่ปุ่น อันนี้ก็เหลือชุด 3,990 เยนนะคะ เผื่อใครชอบ นี่เขาขายพร้อมรองเท้าด้วยนะ อีกหนึ่งไอเทมที่ใช้ดีมากๆนะคะ ก็คือเป็นทัพพียางค่ะทุกคน อันนี้สาวแซ่บใช้จริงๆนะ ก็ราคาน่ารักนะคะ 490 เยน เขาลดราคาอยู่นะ ก็เหลือประมาณ100กว่าบาทนิดๆนะคะ เขาก็จะมีหลากหลายไซส์เลย อันนี้ก็มาโซนเครื่องครัวนะคะ อันนี้ก็เป็นโถนะคะ ที่เอาไว้ชงชานะ ใครที่ชอบกินชา เพราะว่าเขาจะมีเนี่ยค่ะ เป็นที่ใส่ชาเนาะ ชาเป็นถุงๆนะคะ แล้วก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นได้ แต่อันนี้ก็คือชงชาร้อนไม่ได้นะ เป็นชาเย็นเอาไว้กินช่วงหน้าร้อนนะคะ เหมาะกับบ้านเรา ตรงนี้ก็เป็นจุดเติมน้ำฟรีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องนำขวดมาเองนะ ก็คือซื้อขวดจากมูจินี่แหละ เขาก็จะมีขวดแบบนี้นะคะ ให้เรานำกลับมาใช้ใหม่ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งบริการดีๆนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนกระเป๋าผ้ารักโลกร้อนนะคะ ของมูจิมีให้เลือกหลากหลายไซส์ หลากหลายแบบ หลากหลายดีไซน์เลยนะคะ ราคาน่ารักด้วย เริ่มต้น100กว่าเยนเด้อ โซนนี้ถูกใจคนไทยในญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นข้าวผัดกะเพรานะคะ เป็นผัดกะเพราที่มีขายที่นี่นะ ถุงหนึ่งประมาณ100บาทนะคะ ก็หลูโลฮังอันนี้ก็อร่อย อาหารไต้หวันนะคะ เป็นหมูผัดซีอิ๊ว จริงๆมีอาหารไทยหลายอย่างเลยนะ ที่เขามาทำเป็นห่อแบบนี้นะคะ เจอแล้วค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ นี่เป็นไอเทมขายดีนะ ติดอันดับ 2 ของมูจิ ซึ่งนี้มีแบบเผ็ด 5 เลเวลนะคะ เขาจะมีเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากนะ อันนี้อร่อยจริงๆ สาวแซ่บ confirm เลย สมัยก่อนทำไม่เป็นก็มาฝากท้องที่นี่แหละค่ะ อันนี้เพื่อนคนญี่ปุ่นแนะนำมาอีกทีนะ เราคนไทยก็ได้แต่อ๋อเดี๋ยวไปลอง แล้วก็อร่อยจริงๆ อันนี้เป็นแกงกุ้งนะคะ มีแกงให้เลือกหลากหลายมากเลย อันนี้เป็นโซนขายขนมนะคะ สาวแซ่บเพิ่งเคยเห็นนะคะ ก็เป็นแบบชั่งกิโลแล้วก็หยิบมานะคะ ก็จะมีขนม รสชาติต่างๆนะคะ ช็อกโกแลตเอยคุกกี้เอยเซมเบ้เอยนะคะ เราก็คละได้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็เป็นสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตนะ แล้วก็เป็นพวกผลไม้เคลือบช็อกโกแลตต่างๆ ก็จะอยู่โซนนี้ค่ะ ก็เป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ วันนี้สาวแซ่บจะลองโซดาแอปเปิลนะ ก็ขวดละ 190 เยนนะคะ ตกประมาณ 60 บาท น่าจะอร่อย เนี่ยเขามีหลากหลายเลยนะ มีทั้งองุ่น ทั้งพีชโซดา ส้มโซดานะคะ มี ginger ale ขิงโซดานะคะ เดี๋ยวเอา ginger ale ไปด้วยดีกว่า 2 อัน ก็เป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ ก็มีทั้งชากาแฟน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ เมลอนทั้งเครื่องดื่มโซดา แล้วก็ผลไม้อย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ คุกกี้ลูกเกดนะ ที่สาวแซ่บชอบมากๆนะคะ เขาก็แยกเป็นชิ้นๆนะ อันนี้ก็ถุงละ 299 เยนนะคะ หรือประมาณ 90 บาท อันนี้คืออร่อยจริงๆ เขาจะมีผสม coconut ด้วยเนาะ อันนี้นะคะ เขาเป็นการโฆษณานะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่มีทั้งหมดเนี่ย 11 ช่องนะ ซึ่งมันดีมากสำหรับหลบลี้หนีภัยเนาะ อย่างที่ว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เกิดเขาเรียกอะไรภัยพิบัตินะคะ อยู่เสมอ อย่างอันนี้ก็คือเป็นถุงมือ อันนี้ก็คือเป็นผ้าห่มนะ ที่เป็นแบบชีทๆดีงามมากๆ อย่างนี้คือเป็นห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำกระดาษนะคะ เซตหนึ่งก็ 990 เยน อย่างข้างล่างอันนั้นก็คือเป็นถังดับเพลิงนะคะ ซึ่งแต่ละบ้านจริงๆก็ควรมีนะ ก็ถังหนึ่ง 5,990 อย่างนี้ก็คือเป็นเตาแก๊สฉุกเฉิน ถ้าสายแคมป์ก็มีอยู่แล้ว มีพวกตะเกียง มีไฟ และนี่ค่ะ มีหมวกค่ะ เป็นหมวกแบบว่านิรภัยนะ เอาไว้ป้องกันอะไรแบบร่วงหล่นนะคะ แล้วก็นี้เป็นตัวอย่างเสื้อแจ็คเก็ตนะ ซึ่งเสื้อตัวหนึ่งอ่ะก็ประมาณ 7,000 เยนเนี่ยแหละ ก็มีช่องเยอะมาก แล้วเขาก็จะมีสีที่มันแบบ ใส่แล้วก็มองเห็นง่ายนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นไอเทม ที่ใช้สำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะ กระเป๋าฉุกเฉินนะคะ ก็อันนี้รวมอาหารทั้งหมดนะ ไม่ใช่อาหารทั้งหมดสิ เป็นสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ ก็จะมีแบบ พวกผ้าถุงมือ มีเทียนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ผ้าเช็ดตัวนะ ผ้าเปียก อันนี้เป็นอันหยางเป็นที่อุดหูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบชีทผ้าห่ม แต่จริงๆพวกของที่อยู่ข้างในเราไปจัดซื้อตามความต้องการของเราเองได้นะคะ หรือว่าถ้าขี้เกียจจัดก็ซื้อเซตแบบนี้นะ เนี่ยเป็นพวกผ้าเช็ดตัวพลาสเตอร์ยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี emergency contact guide นะคะ ก็ดีงามมากๆ ไว้เป็นไอเดียนะคะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้านะ เพื่อนๆจะเห็นว่าแพ็กเกจเขาเป็นกระดาษเนาะ เพราะว่ามูจิเนี่ย หลายหลายชิ้นเนี่ยที่เราเห็นนะรูปลักษณ์แพ็กเกจจิ้งเขาเปลี่ยนไปนะคะ ก็เป็นการลดการใช้พลาสติกนะ ก็ดีงามมากๆเลย อันนี้นะคะก็เป็นแปรงขัดห้องน้ำข้อดีของเขาก็คืออะไรพี่โอ๊คมัน
เข้ามุมได้
เนี่ย เข้ามุมได้แล้วก็เก็บง่ายนะคะ ไม่เปลืองพื้นที่ ก็มีหลากหลายทรงนะ ทรงเหลี่ยมก็มีทรงแหลมก็มีนะคะ อันนึงก็ประมาณ 400 เยนนะคะ120 บาทโดยคร่าวๆ เนี่ยค่ะ มีที่รูดน้ำจากกระจกด้วยนะ สำหรับอันนี้นะคะ เป็นลูกกลิ้งที่เป็นไอเทมที่แม่บ้านต้องมีนะ ก็ใช้ทำความสะอาดพวกพรมอะไรเงี้ย เก็บเศษผมนะคะ หรือว่าเศษขนเขาก็จะมี refill ด้วย อันนี้ที่เมืองไทยมีขายแล้วนะคะ พี่แอดมินของเราที่เมืองไทย พี่แอดมินบอลก็ซื้อไปใช้เนี่ย ดีงามมากนะคะ บางทีโซฟาอะไรเงี้ยมันเปื้อนเนาะ เรา ขี้เกียจทำความสะอาดชุดใหญ่ก็เนี่ยค่ะ ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งได้เลย เก็บทุกสิ่งอย่าง อันนี้เป็นโลกแห่งการทำความสะอาดนะคะ เป็นแปรงเล็กแปรงน้อยนะทุกคน อย่างอันเนี้ย แปรงอันเนี้ยนะคะ เขาไว้ทำความสะอาดฝาทรัมเบิลนะ แบบจิ๋วๆมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ไว้ทำความสะอาดตรงคอห่านด้านในนะคะ อันนี้เอาไว้แซะตรงเตาแก๊ส จะเห็นว่าราคาน่ารักนะ ถูกกว่าร้าน100 เยน อันนี้ก็ประมาณ 80-90 เยนเองนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ